สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเคลือบเงาสีรถยนต์นะครับ ด้วยขี้ผึ้ง สาม เอ็ม นะครับผมมาดูกันครับว่าทำยังไงทุกคน อย่างแรกเราก็มาแกะกล่องกันดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่อง สาม เอ็ม นะครับผม ก็เปิดกล่องได้เลยครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมใช้แล้วนะครับ อันนี้เปิดให้เพื่อนๆดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็มีฟองน้ำนะครับผมสำหรับเช็ดขี้ผึ้งนะครับ แล้วก็มีขี้ผึ้งนะครับที่อยู่ด้านในกล่องตลับสีดำนะครับผม มาดูกันครับว่าเราจะเคลือบเงายังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ใส่ผ้าปิดจมูกก่อนนะครับ เพราะกลิ่นค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะเวียนหัวเอานะครับผม ครับขั้นตอนแรกที่ผมจะทำนะครับ ผมก็จะติดเทปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ compare หรือเป็นการเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าหลังจากเราขัดหรือว่าลงตัวน้ำยา สาม เอ็ม เอ้ยตัวขี้ผึ้ง สาม เอ็ม แล้วเนี่ยมันเงาขึ้นหรือเปล่านะครับผมเพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมก็ติดเทปกันเลยครับ ก็ติดอันนี้แล้วแต่ใครจะติดอะไรยังไงนะ อันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะนะครับ ก็ผมก็จะติดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันครับ ง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็จะนำฟองน้ำนะครับ ลูดเอาตัวน้ำขี้ผึ้งนะครับ ที่อยู่ในตัวตลับนะครับ ไปทาที่จุดที่เราต้องการที่จะเคลือบเงานะครับแล้วก็เช็ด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 แนะนำให้เช็ดเป็นวงกลมนะครับผม อันนี้ของผมอาจจะไม่ค่อยวงกลมเท่าไหร่นะครับ ก็ บางทีมันอาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็นี่ประมาณนี้ครับ เราก็ขัดขัดไปเลยครับ ขัดไปก่อนนะครับ เป็นวงกลมนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็นำผ้ามาเช็ดนะครับผม แนะนำเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ก็เช็ดออกให้หมดเลยครับ เช็ดขี้ผึ้งออกให้หมดเลยนะครับ ก็อาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับผม นะครับ ก็ผมจุดเล็กหน่อยใช้แรงไม่เยอะนะครับผม แต่ถ้าทั้งคันนี้ก็มีเหงื่อตกอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับผมนี่ครับ จากนั้นก็ทำการลงรอบที่สองนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็ฟองน้ำนะครับ ทาขี้ผึ้งแล้วก็ป้ายไปที่ตัวรถนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดออกเหมือนเดิมนะครับ ก็เช็ดออกให้หมดนะครับ ครับก็ทำแบบนี้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม รอบก็พอนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวที่เราขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เราสังเกตว่าผิวที่ขัดแล้วจะค่อนข้างเงา อันนี้ผิวเก่าจะเป็นด้านๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เราคอมเพลกันดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวเทปออกแล้วมาเทียบกันอีกทีนึงครับ ว่าก่อนและหลังขัดเนี่ยจะแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับผม นี่ครับเราก็มาแกะกันเลยครับผม ครับจากนั้นเราก็ดูกันชัดๆนะครับ อันนี้คือผิวที่เคลือบแล้วนะครับผม เคลือบเงาแล้วจะค่อนข้างเงาแล้วก็สะท้อนแสงมากกว่านะครับนี่ครับ อันนี้ผิวที่เคลือบแล้วสังเกตนะครับ นี่ครับใสมากนะครับ อันนี้ผิวเก่านะครับ ก็จะออกหม่นๆหน่อยครับ นี่ครับก็มีความแตกต่างกันชัดเจนครับ ก็ยังไงถ้าพี่ๆท่านไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ วันนี้ผม Mike Nitirat ขอบคุณมากๆครับ จบคลิปแล้วครับผม ขอบคุณครับ